คือเราไปเห็นคลิปคลิปดึงมาที่เขาแบบ ไปดูคนที่ใส่หัวหุ่นยนต์ใช่ไหม คือแบบเราก็รู้สึกว่า มันยังไงเดี๋ยววันนี้จะไปดูกัน อี คือทำไมต้องใส่เสื้อทำไมต้องใส่เสื้อโกเมียวโกเหมียว เนี่ยโกเมียวอีกแล้ว แต่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อันนี้ก็มีคู่ มีเป็นคู่เลยเลย มาเป็นคู่เลย อันนี้อะไรจ๊ะ บางทีชอบทักว่าหัวหุ่นยนต์ คือเท่ก็ได้ คือแบบตัวจริงอะเขาก็สวยอยู่นะ เขาไม่น่าจะมาแต่งแบบนี้หัวมันเป็นสไตล์การแต่งตัวของใครบางคนทุกคน ใครชอบแต่งตัวแบบหัวหุ่นยนต์นะเฮ้ยบางทำไมเนี่ย โอ้น้องกอบอู้ คนเมื่อกี้หรือเปล่าที่เป็นเบคอน เดี๋ยวจะดูด้วย โอ้ไม่ใช่อ่ะทุกคนแต่ว่าเป็นคนเมื่อกี้เลย หมอหุ่นยนต์ก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่า บางคนมันแต่งแบบ ขยี้ไป แบบคนที่แต่งแบบนี้บ้าง หรือว่า อึ้ง อึ้งคือ ก็เดี๋ยวจะไปย้ายเสริมกันนะคะทุกคน นะนี่แหละเสิร์ฟมาแล้ว ถ้าเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟคนไทยนะก็ออก แต่แค่งงว่าหัวหุ่นยนต์ทำไมมีคนด่ามากันบ่อย เออ นี่ก็หัว <laughs> เนี่ยเขาชอบแต่งแบบนี้กันทุกคน คือแบบอยากรู้ว่ามันเท่หรอ เออ เท่หรือเปล่า ก็มาดีครับ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น ใครแต่งแบบนั้นก็แต่งไปฮะทุกคน เออสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายไปแล้ว กดไลค์ให้กันด้วยนะทุกคนเผื่อแบบจะมีเรื่องมาใหม่ ทำไมเสื้อไม่ชัดอ่ะ อ่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรา จบคลิปเลยนะคะ บ๊ายบาย